หลายคนต้องมองว่าเป็นสถานที่ที่ลึกลับ โดยมนุษย์สามารถสำรวจพื้นที่ใต้ท้องทะเลได้เพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ในมหาสมุทรทั้งหมดเองนะ โดยเฉพาะสัตว์ใต้ทะเลที่อันตราย และมีความน่ากลัวที่เราได้นำมาให้ทุกคนชมนั้น บอกได้เลยว่าหลังจากดูจบคุณอาจจะไม่อยากลงเล่นน้ำทะเลอีกต่อไปเลยก็ได้นะ อันดับสิบ ปลาดาวมงกุฎน้ำ เจ้าปลาดาวแสนสวยที่ไม่มีพิษมีภัย อาจเป็นภาพที่ติดตาของผู้คนส่วนใหญ่ แต่รู้ไหมคะว่าปลาดาวบางชนิดมีพิษร้ายแรง และไม่ควรเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด นั่นก็คือปลาดาวมงกุฎหนามนั่นเอง พวกมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปลาดาวทั่วไป สามารถพบพวกมันได้ในแถบทะเลอินโดแปซิฟิก รวมถึงในน่านน้ำของประเทศไทยเอง ก็สามารถพบมันได้เช่นกัน โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีแขนแยกออกถึง ยี่สิบเอ็ด แฉกเลยทีเดียว ใต้แขนของพวกมันจะมีขาขนาดจิ๋วที่โผล่ออกมาเป็นจำนวนมาก ไว้สำหรับยึดเกาะ ด้านบนจะมีหนามแหลมปกคลุมไปทั่วทั้งตัว โดยหนามเหล่านี้ถูกเคลือบไปด้วยสารพิษอย่าง สารซาโปนิน ที่เป็นอันตรายทั้งคนและสัตว์ทะเลด้วยกัน โดยเฉพาะคนที่ชอบดำน้ำ หากคุณเผลอเหยียบพวกมันเข้าไป จะเกิดอาการเจ็บปวด แผลจะมีอาการบวมแดง และส่งผลให้เกิดแผลเป็นได้อีกด้วย ระวังกันไว้ด้วยนะ อันดับเก้า ปลาวัวไททัน ฟันหน้าซีทูๆ มาพร้อมกับสีสันที่สวยงามแบบนี้ บอกเลยว่าความอันตรายไม่ได้บ้องแบ๊วเหมือนหน้าตาเลย สำหรับปลาวัวไททัน หรือในอีกชื่อที่เรียกกันว่าปลาวัวหน้าลาย หรือปลาวัวอำมหิต หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าปลาวัวไททันเป็นปลาที่ไม่ดุร้าย และอยากเข้าไปสัมผัสพวกมัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่หวงถิ่น และพร้อมที่จะเข้าทำร้ายผู้คุกคามได้ทุกเมื่อเลย พวกมันมักจะอาศัยอยู่แถวแนวปะการังในทะเลเขตร้อนที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง โดยถ้าหากคุณกำลังดำน้ำอยู่แล้วเจอปลาวัวไททันกำลังยกครีบหลังขึ้น คุณควรรีบหนีให้ห่างโดยทันที เพราะนั่นคือสัญญาณของความโกรธและขู่ให้เราออกจากพื้นที่ของมันโดยด่วน รวมถึงเนื้อของมันมีพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ หากไม่อยากถูกมันกัดเข้า ควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ปลาวัวไททัน และแนะนำเลยว่าอย่าลองทานปลาเนื้อวัวไททันจะดีกว่า อันดับแปด ปลามังฟิส สำหรับเจ้าปลาปีศาจที่มีหน้าตาเหมือนกับมันหลุดมาจากหนังสัตว์ประหลาดสยองขวัญอย่างปลามังฟิส หรือในอีกชื่อที่เรียกกันว่า frogfish หรือ poor man lobster ที่แปลได้ว่า lobster ของคนจน เราจะสามารถพบมันได้บริเวณแถบมหาสมุทรแอตแลนติก ลึกลงไปใต้ทะเลกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เมตร โดยลักษณะส่วนตัวของพวกมันจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ลำตัวจะแบนหรือมีผิวหนังที่ขรุขระ หัวของมันมีขนาดใหญ่และมีปากที่กว้าง รวมถึงฟันซี่เล็กอันแหลมคมที่พร้อมจะงับคุณได้ทุกเมื่อ โดยเคยมีชาวประมงคนหนึ่งโดนเจ้าปลามังฟิสงับแขนเข้าไปเต็มๆ และเขาไม่สามารถดึงมือออกมาได้ เนื่องจากฟันของมันมีความแหลมคม และมีปริมาณที่เยอะมาก โชคยังดีนะคะ ที่เขาสวมถุงมือ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ มีแขนขากันบ้าง แต่ขอบอกว่ามันเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อยสุดๆ ใครที่สนใจก็ลองไปหาชิมกันดูนะคะ แต่ส่วนตัวแค่เห็นหน้ามันแล้วก็ขอบายแล้วค่ะ อันดับเจ็ด ปะการังไฟ และหลายคนอาจจะคิดว่าปะการังสวยๆแบบนี้มันไม่น่าจะมีพิษสงอะไร แต่จริงๆแล้วปะการังบางชนิดมีพิษในตัวเอง แถมพิษเหล่านั้นยังร้ายแรงแบบสุดๆอีกด้วย โปรดจำไว้ว่าที่เห็นสีสันสดใสน่าสัมผัสนั้นอาจเป็นแค่ภาพลวงตา เพราะพวกมันมีความอันตรายพอๆกับแมงกระพรุนไฟเลยทีเดียว จะแตกต่างกันตรงที่เจ้าปะการังไฟพวกนี้จะอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนตัวไปไหนได้ฉะนั้นหากใครเผลอไปสัมผัสกับมันเข้าก็จะทำให้เกิดแผลไหม้หรือเกิดอาการบวมแดงเหมือนถูกไฟไหม้เลยทีเดียว โดยพิษของมันถึงจะไม่ทำให้เสียชีวิตทันที เมื่อโดนเข้าไปแล้วบางคนเกิดอาการตกใจกลัว อาจจะเสี่ยงต่อการจมน้ำและเสียชีวิตได้ ครั้งหน้าถ้าไปดำน้ำแล้วเจอปะการังที่มีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลแบบนี้ หรือถ้าไม่มั่นใจว่าอันไหนคือปะการังธรรมดา อันไหนคือปะการังไฟ แนะนำว่าอย่าเสี่ยงไปจับจะดีกว่าเนอะ อันดับหก เม่นดอกไม้ ถ้าพูดถึงหอยเม่นที่มีลักษณะตัวสีดำๆ มีหนามรอบตัวนั้น และหลายคนน่าจะรู้กิตติศัพท์ ความน่ากลัวและพิษของมันใช่ไหมล่ะคะ แต่หากเป็นเม่นดอกไม้หรือเม่นแต่งตัวที่มีหน้าตาสวยงาม ราวกับพุ่มดอกไม้เล็กๆแบบนี้ล่ะ ดูน่ารักน่าทนุถนอม แต่รู้ไหมว่าถึงแม้มันจะไม่มีหนามแหลมคมแบบหอยเม่นทั่วไป แต่มันกลับเป็นสัตว์มีพิษร้ายแรงไม่ต่างกันเลย โดยในประเทศไทยเรานั้นสามารถพบพวกมันได้ตามชายหาดและพื้นกรวดรอบๆแนวปะการัง ในแถบช่วงทะเลอันดามัน ถึงจะหน้าตาน่ารักขนาดนี้ แต่ถ้าได้สัมผัสจะถูกปล่อยพิษที่ส่งผลให้ร่างกายของคุณเกิดการบาดเจ็บสาหัสได้เลยทีเดียว และเหตุที่มันมีชื่อที่น่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้ เพราะมันจะใช้เปลือกหอยหรือเศษหินมาคลุมร่างกายของมันเพื่อพรางตัวนั่นเอง อันดับห้า ปลาสักใหญ่ ใครที่เคยรับชมการ์ตูนแอนิเมชันของพิกซ่าอย่างเรื่อง Finding Nemo น่าจะเคยเห็นเจ้าปลาสุดหลอนตัวนี้กันมาบ้างแล้วนะคะ มันมักจะมีรูปร่างที่เพรียวยาว อยู่ได้ทั้งตามแนวปะการัง น้ำกร่อย และตามผิวน้ำ ด้วยความน่ากลัวของมันคือ มันมีฟันที่แหลมคม และมีเขี้ยวขนาดใหญ่ ที่พร้อมจะงับนิ้วคุณให้ขาดเป็นสองท่อนได้ง่ายๆ เราจะสังเกตเห็นความแตกต่างจากปลาสักทั่วไป ตรงที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ชอบออกหากินในเวลากลางคืน จะสามารถพบพวกมันได้ในทะเล แถบมหาสมุทรแอตแลนติก ทะเลแคริบเบียน และมหาสมุทรแปซิฟิก ใครที่ชอบดำน้ำหรืออยากไปเล่นน้ำทะเล ก็ระวังกันด้วยนะ ซึ่งมันสามารถตัวโตได้เต็มที่ หนึ่งจุดแปด เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ถึงมันจะไม่ใช่ปลาที่กินเนื้อคน แต่มันก็โจมตีให้เราบาดเจ็บได้เหมือนกัน อันดับสี่หมึกกระดอง เจ้าปลาหมึกหน้าตาน่ารัก สีสันสดใสตัวนี้มีชื่อแบบเดียวกับปลาหมึกกระดองสีขาวที่เรามักนำมาทำเป็นเมนูแสนอร่อย แต่ปลาหมึกทั้งสองสีนี้จะแตกต่างกันมาก เนื่องจากหมึกกระดองสีขาวธรรมดาจะไม่มีพิษใดๆ แต่หากเป็นหมึกกระดองที่มีสีสันสดใสอยู่รอบตัวแบบนี้ บอกเลยว่าแตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลย ในความเป็นจริงพวกมันไม่ได้น่ารักอย่างที่เห็นเลย และมันมีความสามารถในการเปลี่ยนสีได้อย่างรวดเร็ว พิษของมันนั้นมีความรุนแรง เทียบเท่าได้กับหมึกวงสีน้ำเงินเลยทีเดียว ซึ่งสามารถฆ่าชีวิตของคุณได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น พวกมันจะมีขนาดคล้ายๆกับหมึกกล้วย แต่จะอยู่เพียงตัวเดียว ไม่เน้นจับกลุ่ม สามารถมีขนาดใหญ่ที่สุดได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง สิบ กิโลกรัม เราจะพบมันได้แถบทะเลเขตร้อนในอินโดแปซิฟิก หรือตามหมู่เกาะต่างๆ อย่างเกาะของประเทศอินโดนีเซีย และประเทศฟิลิปปินส์ รู้อย่างนี้แล้ว หากเจอเจ้าตัวนี้ต้องรีบหนีให้ไกลเลยนะ อย่าลังเลสงสัยในความสวยของมันเด็ดขาดเลย อันดับสาม ปลาแมงป่อง แค่ได้ยินชื่อของมันก็ไม่อยากจะเข้าใกล้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ นอกจากรูปร่างหน้าตาจะดูไม่ค่อยเป็นมิตรแล้ว ชื่อก็ยังบ่งบอกถึงความอันตรายไปอีก เราสามารถพบพวกมันได้ในแถบทะเลอินโดแปซิฟิก และมหาสมุทรเขตร้อน อาจพบมันได้ในทะเลที่มีความลึกถึง สองพันสองร้อย เมตรเลยทีเดียว โดยพวกมันจะอาศัยอยู่ตามโขดหินและแนวปะการัง ถนัดในการล่าเหยื่อแบบซุ่มเงียบ พรางตัวให้เข้ากับโขดหิน หรือสาหร่ายทะเล และรอให้เหยื่อเข้าไปใกล้ๆ หลังจากนั้นก็ทิ่มเหยื่อด้วยเงี่ยงพิษที่มีความแหลมคม ซึ่งประกอบไปด้วยสารโปรตีนที่ทำให้เหยื่อรู้สึกเจ็บปวด และมีอาการแสบร้อนเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นแล้วความอันตรายอีกอย่างของมันก็คือ พร้อมที่จะทำร้ายคุณได้ตลอดเวลา เพราะด้วยสัญชาตญาณสัตว์ของมัน จึงเข้าใจว่ากำลังถูกคุกคาม โดยเฉพาะนักประดาน้ำที่อาจจะไม่ได้สังเกตเห็นพวกมัน เนื่องจากความสามารถพรางตัวได้ดี เมื่อคุณเผลอ มันอาจจะว่ายเข้าไปใกล้ และทำร้ายคุณได้เหมือนกัน อันดับสอง แมงดาทะเล เป็นสัตว์ที่มักถูกนำเอาไข่ของมันมาใส่ในเมนูยอดฮิตของคนไทย โดยถ้านำมาปรุงให้สุกและราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหอมๆ หรือใส่ในยำ ทานพร้อมกับมะม่วง บอกเลยว่าแซ่บมากๆ แต่การเลือกแมงดาทะเลควรศึกษาหาความแตกต่างกันสักหน่อยนะคะ เพราะแมงดาทะเลมีอยู่ด้วยกันสองแบบ นั่นก็คือแมงดาทะเลหางเหลี่ยม ที่สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ มีขนาดใหญ่และมีหางเป็นสามเหลี่ยม ส่วนแมงดาที่ห้ามนำมารับประทานเด็ดขาด นั่นก็คือแมงดาถ้วยที่มีขนาดเล็ก และมีลักษณะเหมือนถ้วย และมีหางเรียวยาวเป็นทรงกลม บอกได้เลยว่ามีพิษร้ายแรงถึงตายเลยนะ แต่ถ้าหากรับประทานไข่ของแมงดาถ้วยเข้าไป จะส่งผลให้ลิ้นแข็ง เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง รู้สึกวิงเวียน หายใจไม่สะดวก หากเข้ารับการรักษาไม่ทัน อาจทำให้เกิดภาวะการหายใจล้มเหลว และเสียชีวิตได้ อันดับหนึ่งปลาสตาร์เกเซอร์ ในที่สุดก็มาถึงเจ้าของแชมป์สัตว์ใต้ทะเลสุดอันตรายกันแล้ว หากคุณคิดว่าปลามังฟิชหน้าตาน่ากลัวแล้ว ต้องมาพบกับเจ้าแห่งความหลอน นั่นก็คือเจ้าปลาสตาร์เกเซอร์ คำว่า star แปลว่าดวงดาว และคำว่า gazer แปลได้ว่าการจ้องมองนำมารวมกันจึงแปลได้ว่าปลานักดูดาวนั่นเอง เหตุผลที่มันได้ชื่อนี้ก็คือ ดวงตาของมันอยู่ด้านบนของหัว ราวกับว่ามันกำลังจ้องมองดวงดาวอยู่ และนั่นที่ทำให้ดูน่าเกลียดน่ากลัวไปโดยปริยาย ขนาดตัวของพวกมันสามารถยาวได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนใหญ่สามารถพบมันได้ตามพื้นทราย ตามร่องน้ำลึกได้ทั่วโลก เพราะมันมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นทราย รอจังหวะที่เหยื่อผู้โชคร้ายเข้าไปใกล้ๆ